วิธีเพิ่มที่อยู่นะคะทุกคน เพิ่มที่อยู่ของ ออนไลน์ งานออนไลน์ของเรานะคะ ในตรงนี้ของอัลฟ่าเราจะใส่ที่อยู่เพื่อซื้อสินค้า เรากดไปที่หน้าโปรไฟล์ของเรานะคะ หรือหน้ารูปภาพของเราหน้าจอของเรานั่นแหละ เราเรียกได้หมดทุกอย่างเลยนะคะ กดไปปุ๊บ ตรงนี้นะคะ เมื่อกดปุ๊บเราหาเป็นของอัลฟ่า เดี๋ยวพี่นิชภาจะลบ ไอ ดี เอ็ม นะคะ กดไปที่อัลฟ่าเลยค่ะ ตัว A นะคะ เมื่อกดมาตัว A ปุ๊บ เราใส่รหัสผ่านอันใดอันหนึ่ง เราก็ใส่รหัสผ่านไปค่ะ พอถึงหน้านี้แล้วนะคะทุกคน เรากดไปที่ขีดสามขีดค่ะ กดขีดสามขีดแล้วเลื่อนขึ้นค่ะ เลื่อนขึ้นไปหาที่อยู่นะ เมื่อมีที่อยู่เราจัดการที่อยู่ตรงนี้เลย ก็จะมีที่อยู่ขึ้นมา แต่ละที่ในตรงนี้ หรือถ้าท่านต้องการเพิ่มที่อยู่ เราก็เขียนเพิ่มที่อยู่ไป แล้วก็จัดเขียนส่งไปนะคะสำหรับพี่นิชภาเองก็จะเพิ่มที่อยู่ในตรงนี้ ก็เขียนอีกนะคะ นิชภาจันโยชน์ ก็เขียนเสร็จเบอร์โทรนะคะ ก็ถ้ามีเบอร์โทรก็เขียนเข้าไป ถ้ามีแล้วขึ้นมาแบบนี้ เราก็เลือกไปอันนึงเลยค่ะ ของพี่นิชภาก็ใช้เบอร์โทรนี้นะคะ แล้วที่อยู่ก็เขียนนะคะ ตรงนี้ก็เขียนที่อยู่ อัน อันนี้เป็นตัวอย่างให้ดูนะคะ ก็เขียน หมู่บ้านเอเลส อ่า เสร็จแล้วก็เขียนหมู่สองนะคะ หมู่สอง พอเสร็จตรงนี้แล้วค่ะทุกคน เขียนไว้แค่นี้นะคะ แล้วเราเลือกที่จังหวัดค่ะ ของพี่นิชภาจังหวัดสมุทรปราการ ก็ใส่สมุทรปราการ แล้วอำเภอนะคะ ก็เขียนอำเภอไป เมืองสมุทร แล้วก็ตรงนี้ไปเลย ก็อยู่เขต แพร่กษาใหม่ เราก็เลือกที่แพร่กษาใหม่ใส่เสร็จ รหัสก็จะขึ้นเองเลยนะคะ ตรงนี้เสร็จปุ๊บเนี่ย ก็จะมีตำบลมีแขวง เราเขียนได้บ้านเลขที่หมู่บ้านเอเลสหมู่สอง ตรงนี้ก็พอนะคะ หรือถ้ามีเพิ่มเติม เราจะเขียนเป็นซอย ซอยเล็กน้อยๆก็ได้ ซอยสิบสี่ เพื่อให้ชัดเจนมากขึ้น นี่เลยค่ะ ซอยสิบสี่นะคะ ตรงนี้เขาก็จะมองหาบ้านเลขที่ของเรา หรือว่าถ้าเป็นรายละเอียดอีกนิดนึงก็ก็บ้านหลังกลาง บ้านหลังกลาง ซ้ายมือ ซ้ายมือ นี่ยิ่งหาง่ายขึ้นนะคะ ตรงนี้เลย เมื่อเสร็จปุ๊บ เราก็ทำการบันทึก นะ แล้วก็มีที่อยู่ขึ้นมาอีกที่หนึ่งแล้วนะคะ ที่อยู่ในตรงนี้เลย เมื่อเรามีที่อยู่ในตรงนี้ปุ๊บ เราจะสั่งสินค้า เราก็ไปที่หน้าสินค้าของเราเปิดบิลนะคะ พอเปิดบิลปุ๊บ เราก็ทำการสั่งสินค้าค่ะ นะ พอเราสั่งสินค้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็กดที่อยู่เข้าไปค่ะ อย่างพี่นิชภาเองสนใจสินค้าในตรงนี้นะคะ ก็เป็นสินค้าของ เดี๋ยวหาก่อน สินค้าที่เราจะใช้ซื้อซ้ำนะคะ เอาเราเลือกก่อนเลือกใช้ซื้อซ้ำ อ่า ของเดือนนี้เนาะ หรือของเดือนถัดไป อ่ะ เดือนนี้ก็ได้ ของเดือนถัดไปนี่ก็ได้ เห็นไหมคะ สั่ง สั่งสินค้าเลย อ่า หา สินค้าที่เราจะใช้นะคะ อ่า สมมุติว่าพี่นิชภาเอา อ่า สินค้าของอันนี้เลยค่ะ อ่า ของ สินค้าของงาดำนะคะ พี่นิชภาเองก็กดไปเลย กดรายละเอียดตรงนี้นะคะ เมื่อเสร็จปุ๊บทำการสั่งซื้อ อ่า สั่งซื้อที่ที่อยู่ก็จะมาแบบนี้นะคะ นี่เลยค่ะ ที่อยู่ก็จะขึ้นมา เพราะอะไรคะ เพราะว่าที่เราเข้าไปเมื่อกี้นี้เนาะ อ่ะ เดี๋ยวย้อนกลับนะคะ ที่ที่เราเข้าไปตรงที่อยู่เมื่อกี้นี้นะคะ อ่ะ เราไปที่อยู่กัน ไปที่อยู่ใหม่อีกครั้งหนึ่ง เห็นไหมคะ เราไปตรงที่อยู่ เพราะอันนี้เราเปิดล็อกไว้ เห็นไหม อ่ะ ถ้าเราปิด ถ้าเราปิดแล้ว อ่ะ ไม่สามารถปิดได้นะคะ อ่ะ ถ้าเราปิด ปิดอันนี้ไม่ได้ เราต้องเปิดอันนึงไว้ก่อน อย่างเช่นพี่นิชภาเองก็จะเปิดของพี่นิชภาไว้อันนี้ อ่ะ อันนึงก็จะเปิด แต่ถ้าเราเปิดอันนี้ข้างล่างก็จะปิด เห็นไหมคะ ในตรงนี้เลย ที่อยู่ก็จะขึ้นของตรงที่เราสั่งสินค้าเมื่อกี้ทันทีเลยค่ะ แค่นี้ก็จบแล้วนะ เข้าใจแล้วเนาะ